ชื่อมันจะกว้างๆอย่างนี้นะครับถ้าเปิดเอกสารเนี่ยจะอยู่ หน้าที่1นะครับแล้วก็ ปริมาณเอกสารก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพียงแต่ว่า เนื้อหามันเนี่ยมันบีบให้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราจะเรียนน้อยเกินไปก็ไม่ได้นะครับถ้าเรียนลึกเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเราเรียนเพื่อไปทำข้อสอบนะครับ โอเคนะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปอธิบายนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับให้เราจินตนาการเรื่องของการตลาดนะครับจับประเด็นเลยนะครับวันนี้จะอยู่ในเรื่องของการตลาดนะครับว่า ในลักษณะของการตลาด ยังไม่ต้องดูเอกสารนะเอาความเข้าใจเข้าจับก่อนนะครับอาจารย์ก็ เน้นนะครับในส่วนของความเข้าใจเป็นหลักนะครับส่วนความจำเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ส่วนรองนะครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับแต่ว่าให้เราเข้าใจก่อนนะครับ คือถ้านึกถึงการตลาดเนี่ยก็คือถ้านึกถึงท้องตลาดอย่างเงี้ยครับท่านก็จะนึกถึง พ่อค้าแม่ขายใช่ไหมครับในอะไรต่างๆแล้วก็จะมีลูกค้านะครับมีการซื้อขายอะไรกันนะครับในส่วนของ ธนาคารก็เหมือนกันอันนี้เจาะลงมาแล้วนะในส่วนของธนาคารธกส.เนี่ย มันก็จะเหมือนกับทุกๆธนาคารนะครับเพียงแต่ว่า หลักของธนาคารธกส.นะครับจะสอนเรื่องหลักครั้งแรกๆนะครับว่าลูกค้านะครับลูกค้าของธกส.เนี่ยมันมีกลุ่มแบบไหนบ้างนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับไม่ต้องจดหรืออะไรนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจดก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าจะอธิบายภาพรวมก่อนว่าลักษณะ ของการตลาดที่มันเป็นกลุ่มลูกค้าของธนาคารธกส.เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับในอย่างกว้างนะ อันดับแรกนะครับธกส.เนี่ยก็จะแบ่ง2กลุ่มลูกค้าใหญ่ๆนะครับก็คือลูกค้าบุคคล อันดับแรกเลยนะลูกค้าบุคคลนะครับ สองนะครับลูกค้าสถาบันองค์กรนิติบุคคล อันนี้ภาพอย่างกว้างนะครับสรุปนะครับสรุป การตลาดของธนาคารธกส.นะครับการตลาดก็คือการที่มันมีลูกค้าเหมือนการตลาดเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีในส่วนของลูกค้าที่เป็นบุคคลนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็นกลุ่มองค์กรนะครับซึ่งลูกค้าที่เป็นกลุ่มบุคคลนะครับจะมีข้อต่างอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือว่า ถ้าเป็นธนาคารทั่วไปนะครับเขาจะมีลูกค้าทั่วไป เป็นลูกค้าทั่วไปนะครับลูกค้าทั่วไปก็พวกมีรายได้น้อยนะครับลูกค้าที่เป็นบุคคลธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับก็เป็นลูกค้าในกลุ่มบุคคลธรรมดาในประเภทที่เป็น ลูกค้าทั่วไปก็ได้นะครับอันนี้เป็นภาพอย่างกว้างนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับชื่อก็บอกธนาคารอยู่แล้วนะครับว่าธนาคารธ.ก.ส.นะครับชื่อเต็มคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกลุ่มลูกค้าอยู่ลูกค้าหนึ่งครับที่เป็นลูกค้าของเขาเลยก็คือกลุ่มลูกค้าเกษตรกรนะครับ กลุ่มลูกค้าเกษตรกรนะครับกลุ่มลูกค้าเกษตรกรเนี่ยก็จะมีหลายๆครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรด้านการปลูกพืชนะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับการประมงหรือเกษตรกรอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราได้หลักอยู่อย่างหนึ่งครับว่า ในหลักของการตลาดนะครับในธนาคารธ.ก.ส.เนี่ยมันจะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าของเขาเนี่ยมีอยู่2กลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มลูกค้าบุคคลธรรมดานะครับก็คือมีลูกค้าทั่วไปนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะครับ ซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็ยังแยกย่อยได้อีกครับซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์เน้นไว้มากๆนะครับในครั้งที่แล้วว่า เกษตรกรวิถีใหม่นะครับ อันนี้ให้ดอกจันไว้เลยนะครับเกษตรกรวิถีใหม่นะครับคือเรารู้แล้วล่ะหลักนะครับหลักก็คือลูกค้าบุคคลธรรมดาเนี่ยเราก็จะมีลูกค้าทั่วไปกับลูกค้าที่เป็นเกษตรกรดั้งเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่2ตัวครับที่มันแปลกๆนะครับแล้วก็มันมีโอกาสที่จะออกเป็นข้อสอบได้นะครับก็คือลูกค้าที่เป็นกลุ่มเกษตรกรเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกว่า วิถีการใหม่นะครับก็คือวิถีใหม่นะครับ วิถีนะวิถีใหม่นะครับซึ่งข้อสอบอาจจะออกก็ได้นะครับว่า ลูกค้านะครับที่เป็นเกษตรกรนะครับที่เป็นเกษตรกรวิถีใหม่เนี่ยมีชื่อเรียกว่าอย่างไรนะครับมีชื่อเรียกว่าอย่างนี้ออกได้นะครับมันจะมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือ new generation นะครับ new gen นะครับให้จำว่า new gen ก็พอนะครับถ้าใครอยากเขียนเต็มก็ new generation นะครับ G E N นะครับE R นะครับ ATION นะครับ New Generation นะครับก็คือชื่อมันก็บอกแล้วว่า New แปลว่าใหม่นะครับ Generation ใหม่นะครับแปลว่า ในเกษตรกรวิถีใหม่เนี่ยก็คือเป็นในกลุ่มลูกค้านะครับที่เกี่ยวกับเป็นลูกค้ากลุ่มบุคคลธรรมดานะครับในส่วนของเกษตรกร นะครับตัวนี้ก็ต้องนึกไว้นิดนึงนะครับว่ามันมีเฮ้ยเกษตรกรวิถีใหม่นะครับก็คือ New Generation นะครับ2นะครับอันนี้ก็สอนไปแล้วนะครับก็คือ Smart Farmer นะครับSmart Farmer นะครับถ้าใครเคยเรียนกับอาจารย์ครั้งก่อนๆจะรู้เลยว่า Smart Farmer นะครับก็เป็นเกษตรกรวิถีใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มันได้มีนะครับการตลาดพวกนี้ที่มุ่งเน้นนะครับในส่วนของ Smart Farmer ไว้นะครับที่มีสินเชื่อนะครับสินเชื่อนะที่ออกมา ให้สอดคล้องนะครับกับเกษตรกรนะครับวิถี New Generation นะครับกับ Smart Farmer นะครับ อันนี้ดูไว้หน่อยนะครับเผื่อข้อสอบถามง่ายๆครับเกษตรกรข้อใดคือเกษตรกรวิถีใหม่นะครับอาจจะให้ว่าเกษตรกรปลูกพืชนะครับเกษตรกรการประมงหรือว่าเกษตรกร Smart Farmer นะครับให้สังเกตเลยก็ตอบ Smart Farmer นะครับว่าเป็นเกษตรกรวิถีใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเขาถามว่าการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์หรือการประมงหรืออื่นๆนะครับพวกนี้เขาจะเป็นเกษตรกรดั้งเดิมนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับเกษตรกรวิถีใหม่นะครับโอเคนะ นี่ก็เป็นข้อสังเกตนะครับในกลุ่มลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าบุคคลนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกค้าบุคคลนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกนะครับเป็นลูกค้าที่เป็น บุคคลทั่วไปนะครับอันนี้ไม่ต้องจำครับเพราะว่ามันเหมือนกันกับทุกๆธนาคารนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยอาจจะต้องจำนิดนึงว่ามันมีเกษตรกร ดั้งเดิมนะครับกับเกษตรกรวิถีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นให้เน้นตรงเกษตรกรนะครับวิถีใหม่เนาะ โอเคนะครับก็ จบนะครับในส่วนของลูกค้าที่เป็นลูกค้าบุคคลนะครับต่อไปครับนอกจากนะครับจะเป็นลูกค้ากลุ่มบุคคลแล้วนะครับเราจะมีลูกค้าที่เป็นองค์กรนิติบุคคลด้วยนะครับซึ่งอันนี้อาจารย์ก็จะขอพูดผ่านๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะเสนอให้เห็นว่าเฮ้ยที่เราเรียนมาเนี่ยมันเริ่มจะเข้าทางนะครับแล้วก็สอดคล้องกันไปเรื่อยๆนะครับคือที่สอนในครั้งก่อนๆเนี่ยมันเป็นพื้นฐานแต่ว่า เอ๊ะกองทุนหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะครับวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์พวกนี้นะครับก็คือยังเป็นลูกค้าของสถาบันการเงินได้นะครับไม่จำเป็นว่า เราเป็นสหกรณ์แล้วนะครับเราไม่สังกัดธนาคารใดเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับอาจจะมียกเว้นบ้างนะครับ มาดูกัน นะ มาดูครับกลุ่มลูกค้าต่อไปนะครับเขาเรียกว่าลูกค้าสถาบันองค์กรนิติบุคคล นะครับลูกค้ากลุ่มองค์กรนะครับนิติบุคคลนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนใหญ่ๆ3ส่วนนะครับใหญ่ๆก็คือ เป็นนิติบุคคลนะครับชื่อตัวนี้เลยนี่ที่1นะครับ ลูกค้าสถาบันมีนิติบุคคลนะครับ2ครับมีกองทุนหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้านนะครับมีอะไรอีกครับมีวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนนะครับ แล้วก็ต่อไปครับก็มีสหกรณ์การเกษตรนะครับแล้วก็สหกรณ์นอกภาคการเกษตรก็มีนะครับ สรุปก่อนนะครับสรุปนะครับลูกค้านะครับที่เป็นสถาบันหรือองค์กรนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ1ก็คือลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลนะครับนิติบุคคลก็พวกบริษัทนะครับหรือพวก SME นะครับที่สอนไปแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนที่2นะครับก็เป็นในส่วนของกองทุนหมู่บ้านนะครับวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็สหกรณ์นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นองค์กรภาครัฐนะครับหรือรัฐวิสาหกิจ องค์กรภาครัฐนะครับก็คือ มีทั้งองค์กรทั่วไปนะครับแล้วก็องค์กรนะครับวิสาหกิจนะครับโอเคนะนี่ก็ ไม่ต้องจำนะครับไม่ต้องจำเพียงแต่ว่าจะบอกว่าลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับโดยสรุปก็คือลูกค้าที่เป็น ลูกค้ากลุ่มสถาบันนะครับองค์กรนิติบุคคลนะครับก็คือจะมี1ครับก็คือลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลนะครับ2ครับเป็นลูกค้ากองทุน นะครับวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์การเกษตรนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับองค์กรของรัฐนะครับหรือรัฐวิสาหกิจนั่นเองนะครับก็เป็นลูกค้านะครับในกลุ่มของธนาคารธกส.เหมือนกันนะครับ โอเคนะอันนี้จะเป็นภาพอย่างกว้างนะครับให้เรารู้ก่อนว่า การตลาดเนี่ยมันก็คือเน้นในส่วนของกลุ่มลูกค้าครับว่า ลักษณะของลูกค้าของธนาคารธกส.เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะ ต่อไปครับต่อไปนะครับเรามาดู ในส่วนของทฤษฎีนะครับแนวความคิดนะครับทางการตลาดนะครับอันนี้ต้องขอเรียนก่อนนะครับว่า เนื้อหามันจะค่อนข้างกว้างนะครับเพียงแต่ว่าอาจารย์จะพยายาม สโคปให้แคบนะครับโดยอิงจากประกาศ อันก่อนๆนะครับของปี 60 นะครับซึ่งประกาศใหม่เนี่ยมันยังไม่ออกมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเนื้อหาของเราเนี่ยก็ยังกว้างๆอยู่แต่ว่าก็จะเน้นให้นะครับว่าจุดไหนที่มันน่าจะออกข้อสอบนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับข้อท้ายคาบก็จะมีข้อสอบด้วยกันอยู่ประมาณ10ข้อนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีการ อธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนจาก10ข้อนั้นนะครับโอเคนะ เรามาดูครับอันแรกครับหน้าที่1นะครับเราจะพูดในส่วนของเรื่องของแนวความคิดนะครับทางการตลาดนะครับ Marketing Concept นะครับ แนวความคิดทางการตลาดนะครับแนวความคิดทางการตลาดคืออะไรก่อนครับดูในเอกสารก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากดูบนกระดานนะครับ แนวความคิด ทางการตลาดนะครับหมายถึงนะครับการใช้ทรัพยากรทั้งหมด ขององค์การธุรกิจที่ได้จัดสรรนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับโดยมุ่งเน้นกระตุ้นให้กลุ่มลูกค้า ผู้บริโภคนะครับเกิดความพึงพอใจนะครับ และองค์การธุรกิจนะครับได้รับผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจและรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของสังคมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าการตลาดเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นในส่วนระหว่าง ธนาคารนะครับธ.ก.ส.นะครับ ธนาคารก็ จะสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ แล้วในระหว่างตัวของ ระหว่างธนาคารกับลูกค้านะครับก็จะมีลักษณะก็คือ เป็นแนวความคิดมันจะอยู่ตรงนี้ครับ แนวความคิดว่านะครับระหว่าง ลูกค้านะครับกับธนาคารเนี่ยมันจะมีลักษณะนะครับ เกิดความต้องการของ ลูกค้าอย่างไรนะครับเช่นลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะครับจะต้องการกู้เงินนะครับเพื่อนะครับไปทำการเกษตรนะครับในส่วนของการเกษตรวิถีใหม่นะครับ แล้วก็ธนาคารนะครับก็จะได้ดอกเบี้ยนะครับจากการที่นะครับธนาคารนะครับให้กู้นะครับมันก็จะกลับอย่างนี้นะครับหรือนะครับในรูปแบบของการที่ลูกค้านะครับลูกค้าของธนาคารธ.ก.ส.เนี่ย มาฝากเงินกับธนาคารนะครับมาฝากนะธนาคารนะครับก็จะต้องให้ดอกเบี้ยนะครับตามลักษณะของประเภทเงินฝากนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็คือพูดง่ายว่าถ้าให้ขีดเส้นใต้นะครับก็คือมันขีดเส้นใต้คำว่าตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคในที่นี้นะครับก็คือลูกค้า ในกลุ่มนี้นะครับซึ่งลูกค้าเมื่อกี้ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า ลูกค้าในกลุ่มของธนาคารธกสเนี่ยมันมีใครบ้างนะครับ และโดยมุ่งเน้นนะครับให้เกิดความพึงพอใจลูกค้าเนี่ยก็พอใจนะว่าเอ้ยกู้ได้นะครับสามารถหมุนเวียนเงินได้นะครับไม่ติดขัดสนนะครับ และองค์กรธุรกิจได้รับผลกำไรจากการดำเนินธุรกิจและรักษาผลประโยชน์นะครับธนาคารนะครับก็จะอย่างที่อธิบายไปเลยนะครับธนาคารก็จะได้รับดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ย นะครับว่าได้รับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับก็นี้จะเป็นลักษณะนะครับของ แนวความคิดนะครับทางการตลาดนะครับ ต่อไปครับเรามาดูในส่วนข้อที่2ครับพอเรารู้จักนะครับว่า ความหมายของการตลาดเนี่ยคืออะไรนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับว่าเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแค่นั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องจำเยอะนะครับก็สรุปมาแล้วนะครับให้ขีดเส้นใต้คำว่า เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับนี่ครับเป็นหลักนะครับเป็นหลัก ขีดข้างบนไว้ด้วยก็ได้นะครับว่าเป็นหลักเพราะว่าบางครั้งนะครับธนาคารก็อาจจะเป็นการตอบสนองต่อลูกค้าก็ได้นะครับอย่างเช่นที่ว่าลูกค้านะครับนำเงินมาฝากกับธนาคารธกสนะครับธนาคารธกสเขาก็ให้ดอกเบี้ยไปนะครับโอเคนะ